เช้ากินแล้วได้ล่ะจำบ่ได้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเก่าหรือพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201นะครับ201ช่วง ตำบลหนองบัวโคกนะครับตำบลหนองบัวโคก ไป อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ จากหนองบัวโคกไปชัยภูมิเนี่ย จัตุรัสเนี่ยก็ ประมาณ20กิโลนะครับประมาณละ20กิโลเลยล่ะนะครับ สำนี้ละ20นะครับเป็น ช่วงถนน สี่เลนนะครับข้างละ2เลน ที่ดีอีกช่วงหนึ่งนะครับเนี่ยดีช่วงหนึ่ง แล่นได้เต็มที่นะครับแล่นได้เต็มที่ เนี่ย แล่นสบายสบายมื้อนี้รถบ่หลายพี่น้อง บ่หลายแล่นได้เรื่อยๆนะครับ สองข้างทางก็โอ้ยขายบักโม่กัน ผู้หนึ่งขายก็ขาย นำกันเบิดทั้งสองข้างทางกันล้วน คือบ่เห็นสวนบักโม่แถวนี้ แม่นเบิด ได้ขายติเหรอ โอ้ยจิไล่ก็ฟังละสองเจ้าซะนี่ฟังละหลายเจ้าพูด ได้เบรกลากล้อกลับขึ้นมาซื้ออันนี้ยัง มีเปลี่ยนข้างละ10เจ้าโลด นี่ล่ะคนไทยนะครับเห็นผู้หนึ่งเฮ็ด ได้ขายถ้ามาเฮ็ดนำเขาเคยได้มื้อละ300ก็สิเหลือมื้อละ150เขาพออยู่ได้อยู่เพิ่นว่า เปิดอีกขึ้นอีกร้านหนึ่งบัดเหลือผู้ละ100เปิดขึ้นอีกบัดเหลือผู้ละบ่ถึง100แต่ละมื้อกำไร เฮ็ดกันซื่อๆบางเที่ย เลยพากันอยู่ยากอยู่ลำบากนะครับก็ต้องเฮ็ดแบบ จะเปิดหลายร้านจนเกินไปนะครับ เปิดจัก ข้างละล้านสองล้านก็พอเนี่ยคือกันนี่ขายหยังนี่ โอ้ จักหมากหยังแหน่ซัมบ่ปีแม่นเบิดนี่ฝั่งนี้สามสี่ห้าฝั่งนี้เด้ หนึ่งสอง สาม ฝั่งพุ่นห้าหกฝั่งนี้สาม เนี่ยพากันนั่งตาแห้งอยู่ซื่อบาดนี่จักผู้ใดสิซื้อ โอ้ บีเอ็มคันนี้ไหม เก่าๆเลยนี่ แสดงว่าบ่หลบ แต่ขวาอย่างเดียว โอ้สองข้างทางนี่ก็ ตรงไฮ่ตรงนาเนี่ยก็น้ำ ตรงแค่พังๆอยู่พี่น้อง ตรงสิอุดมสมบูรณ์อยู่ฝนตกดีอยู่เดี๋ยวเบิ่ง บ่แห้งบ่แล้งปานใดดอกช่วง โอ้ย เหลืออีกระยะทางประมาณจัก4 กิโลครับสิฮอดตัวอำเภอจัตุรัส เนาะถนนยังดีอยู่พี่น้อง จากช่วงหนองบัวโคกมานี่ ดีคือเก่านะครับ ดีคือเก่า ฮะ
ก็กันแห้ง ก็ใส่ไก่ค่ะ
สะพานนี่ข้ามแม่น้ำ อ้าว ทางรถไฟ รถไฟจากไสวะ จากบำเหน็จณรงค์ที่เขาว่าติ บำเหน็จณรงค์เข้าโคราชติ นี่ก็โตอำเภอจัตุรัสแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟเหลืองไฟแดงแวบๆ แล้วนะครับ ติดไฟแดงอีกแล้วนะครับ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เนี่ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเนาะ หนองบัวโคก หนองบัวโคก จัตุรัสนะครับ ครับ ถนนดีนะครับ ถนนดี มีความปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ